นี้เราก็ทำจัดเลี้ยงให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการทานกับญาติพี่น้องนะครับ อยู่ที่บ้าน ทานนั่งชิวๆที่บ้านทานอิ่มๆนะครับ ไม่อยากไปทานที่ร้านอาหารนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ถ้าเรามีคิวว่างนะครับ เนื่องจากวันนี้หน้างานนั้นอยู่ใกล้บ้านพักนะครับ เราก็เลยจัดครัวที่โรงรถเราเลยสะดวกสบาย บรรยากาศก็เย็นสบายครับ บ้านสวนของเรามีต้นไม้เยอะนะครับ ลูกค้าสั่งไปทานที่บ้านสามโต๊ะนะครับ เราก็เริ่มกันเลยครับ
ขอขอบพระคุณพลอยบ้านสวนบัวใหญ่ด้วยครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เราไม่เกี่ยงงานไม่เลือกงานนะครับ ขอให้เรามีคิวว่าง เราก็จะไปรับใช้ท่านนะครับ สามารถโทรมาเช็คคิวงานก่อนครับ และจองคิวงานกันไว้เลยนะครับ ทางร้านจะได้จัดคิวงานไว้ครับ และยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ เราก็จะหาวัตถุดิบยากสักหน่อยครับ เนื่องจากโรงงานหรือร้านนั้นหยุดทำการนะครับ และถ้าลูกค้าจองงานแบบเร่งด่วนเข้ามา เราก็หาวัตถุดิบให้ท่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าวัตถุดิบบางตัวก็ต้องวิ่งเข้าไปซื้อในตัวจังหวัดครับ ทางเราจำกัดในการรับงานต่อวันนะครับ เพื่อควบคุมคุณภาพงาน คลิปหน้าจะไปจัดหน้างานไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ